นี่ร้านอะไรนี่ ขนมเบื้อง
ขนมเบื้องแม่บุญชู
นี่ร้านนี้เลย
ช่อง 3579 วันเวิร์คพอยท์ ช่อง 8 ไปมาแล้ว หรือยังไม่ไป ไปมาหมดแล้ว
ขายยังไงครับ
ได้การันตี เชล
สองกล่อง ชวนชิมด้วย กล่องละ 60 สองกล่อง 100 เดี๋ยวสั่งใหม่ได้ไหม
เอาแบบร้อนๆ เหรอครับ
ครีม
ของดังในช่องติ๊กต็อก
ใช่นะจ๊ะ
สวยมากเลย ฝีมือทั้งนั้นเลย มือต้องเบามาก ในแป้งมันมีอะไรอะครับ
แป้งถั่วครับลูกค้า
แป้งถั่ว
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 สีดำๆ นี่คือถั่ว
ที่เป็นจุดดำๆ ก็คือเป็น นิดเดียว นิดเดียว
แบบทาใส่เลยครับ
ได้ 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 นิดเดียว พอแล้ว พอแล้ว ขนมกล่องนะครับ
ครับ
อันนี้คือปกติครีมเยอะ
แป้งย่างนะครับลูกค้า
ต้องโอนอีก เดี๋ยวโอนนะ เดี๋ยวโอนนะ นี่ได้แล้ว